จอย รินลณี นางฟ้าในชีวิตจริง เป็นสาวโสดที่ไม่พูดคำหยาบ วางตัวดีมาโดยตลอดน้าเน็กบิวยังไงก็ไม่ขึ้นเลยจริงๆ โดยหลายคนก็สงสัยที่มาของฉายาที่นาเน็กเรียกจอยกับอ้อม ว่าห้อยธรรมะกับห้อยอาธรรมก็มาจากเหตุการณ์นี้นี่เอง เมื่อไปถ่ายงานต่างจังหวัดพอตกค่ำจะชวนไปปาร์ตี้ ปรากฏว่าจอยสวดมนต์ทำวัตรเย็นอยู่ ตัดภาพมาที่อ้อมคือพร้อมไปปาร์ตี้มาก
ตามจอยมากินเหล้าดีกว่าไอ้เหี้ยยกมือจะเคาะประตูได้ยินเสียงอิติปิโสภะคะวา
จอยเป็นคนธรรมะธรรมโมมองโลกในแง่ดี ปฏิบัติธรรมเป็นผู้หญิงที่ดูแล้วรู้สึกสบายตาสบายใจมากๆ ซึ่งจอยก็บอกเลยว่าเธอก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเหมือนทุกคน โดยเธอเป็นคนลืมง่ายจะโกรธใครได้ไม่นาน ขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ไม่มีอดีตไม่ยึดติด มีแค่ปัจจุบัน เรียกได้ว่าจอยรู้จักให้อภัยและปล่อยวางแล้วจริงๆ ทุกวันนี้เธอก็แฮปปี้กับการใช้ชีวิตแบบไร้คู่ครอง แม้อายุ สี่สิบห้า ปีแล้ว แต่จอยก็ไม่หวั่นเพราะวางแผนชีวิตวัยเกษียณ มีเงินเก็บถึงอายุ แปดสิบห้า ปี ไม่ทำงานก็อยู่ได้สบายๆ ปลูกผักสวนครัวไว้กินเองในบ้าน ใช้ชีวิต slow life อยู่กับคุณแม่พี่สาวและน้องหมาแสนรัก เป็นชีวิตที่ใครหลายคนใฝ่ฝันอยากจะมี สุขสบายทั้งกายและใจอย่างถ่องแท้
เนียนมาก เฮ้ยหนูนายจะเอาแม่ เฮ้ยหนูนายก็ชอบเหรอ
จอยจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้ดี เธอไม่ชอบที่จะต้องจมอยู่กับความทุกข์ เวลามีเรื่องไม่สบายใจก็จะรีบเข้าห้องพักสวดมนต์ทันทีและจะออกกำลังกาย ให้ร่างกายเสียเหงื่อแทนที่จะเสียน้ำตานั่นเอง ต้องบอกเลยว่าสุขภาพจิตดีส่งผลให้สุขภาพร่างกายดีตาม ไม่แปลกใจเลยที่ปัจจุบันจอยจะยังสวยสดใสหน้าตาอ่อนเยาว์ตลอดกาล ตอนยังเรียนโรงเรียนหอวังก็เคยเป็นตัวแทนนักเรียนร่วมกับกบสุวนันท์จากโรงเรียนบดินทร์เดชา ในการทำหน้าที่อันทรงเกียรติอัญเชิญพระเกี้ยวในงานกีฬาห้าพระเกี้ยวประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สวยตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันทั้งคู่ สมัยที่เข้าวงการใหม่ๆ หน้าตาเป็นยังไง ปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน เป็นดาราที่แทบไม่มียุคมืดเลย จอยอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า ยี่สิบ ปี ละครเรื่องแรกของเธอคือกัลปังหาประกบคู่พระเอกดอมเหตระกูล ก่อนจะแจ้งเกิดอย่างเป็นทางการจากละครเรื่องบ้านทรายทอง แถมหลายคนก็ยังบอกอีกว่าจอยตัวจริงสวยกว่าในจอไปอีก มีออร่ามาก สวยแบบตะโกน แต่งน้อยๆ แต่ก็ดูแพงดูดีเกินต้าน ยิ่งเวลาที่จอยยิ้มคือเห็นแสงแห่งรถพระธรรมรอยมาเลย
เป็นดาราที่ตัวจริงสวยกว่าในทีวีเยอะมาก พอพี่จอยยิ้มอะโลกแห่งธรรมะมานึกออกปะวะ
จอยคือคุณกองแก้วผู้ดีแสนอบอุ่นในชีวิตจริง ที่ไม่ได้มีแค่ด้านเรียบร้อย หมดแซบๆก็มีให้ได้เห็น เมื่อเจ้าตัวลุกขึ้นมาสวมชุดว่ายน้ำโพสท่าสวยๆริมชายหาดกับทริปพักผ่อนส่วนตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมา เห็นแล้วก็บอกได้คำเดียวเลยว่านับวันก็ยิ่งดูเปล่งปลั่งขึ้นเรื่อยๆ และยังดูเหมือนเป็นต้นแบบของสาวยุคใหม่หลายๆคนที่ทั้งสวยรวยโสดใช้ชีวิตแบบมีความสุขด้วยตัวเองล้วนๆค่ะ